สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาครับกินข้าวครับพี่น้อง กินข้าวเที่ยงข้าวเช้าครับพี่น้อง ร่วมกันเนี่ยนะครับ วันนี้ผมมีหยังหลายพี่น้องนะครับ ผัดพริกแกงหมูสามชั้น แล้วก็ต้มจืดนะครับ มาครับพี่น้องขอระยะห่างหิวครับ แซ่บร่วมกันครับ
ไม่เอาอันนี้
ผัดพริกแกงหมู อร่อย ร้อนครับ
อืมอะไรเนี่ย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องทุกคนครับเขาเบิ่งเขาชมไม่จบนำเลยครับพี่น้อง อร่อยว่ะ ไม่ได้กินนาน ทำเองอร่อยเอง ทำกับข้าวกินเองค่าไฟนี่บานอยู่ ใส่เต้าหู้ด้วยนะครับ แสงแดดพี่น้อง แดดมันนั่นนี่ครับ เอ้า
มืดไป
มืดอีก เอ้า อาจารย์ก็สิจบคลิปแล้วพี่น้อง <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเนี่ยครับพี่น้องครับ สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็สิจบคลิปส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ ลาไปเลยครับพี่น้องครับ